อ่ะงัวขึ้นแสดงอาการเป็นสัดอยากผสม ลูกเพิ่นจักเดือนแล้วพอ
ว่าปีนึงแล้ว
ลูกปีนึงแหละ
เออ
เออ ไปนั่งไป ลูกปีนึงแล้ว ฮะก็ขึ้นนี่บ่ฮะก็เป็นสัดนี่บ่
มัน สองเที่ยแล้วนี่เที่ยที่สองนี่
โอ้รอบสองบ่
รอบสอง
โอ้รอบสองพอดี แต่ยี่สิบมื้อ
รอบแรกมันบ่ขึ้นบ่แห้งซ้ำรอบนี้
แต่สัดขึ้นรอบแรกจะบ่ขึ้นบ่ชัดเจนปานใดหรอกเพราะพังๆบ่รู้จัก แต่รอบสองพอดีแหละรอบยี่ยี่
น้ำน้ำมันบ่ออกมันออก
ฮอดยี่สิบมื้อบ่ ฮอดยี่สิบมื้อบ่รอบเพิ่นนะจากรอบแรก
เออฮอดยี่สิบมื้ออยู่
สอดใส่หูดังพอ สอดใส่ดังเข้า โอ้รถมาหลายแท้ จราจรคือขับคันแท้ อ่ารอบยี่สิบมื้อพอดีเนาะ
เออ
เออเอาก็แสดงว่าเพิ่นขึ้นตรงตรงรอบอยู่ซั่นรอบที่สอง ครับกรณีที่สัตว์หลังจากที่คลอดลูกมานะครับเกษตรกรพี่น้องเฮา อ่าถ้าขึ้นรอบแรกบางโตเพิ่นอาจจะขึ้นบ่เต็มที่พังๆนี่แหละครับแต่รอบสองนี่ขึ้นเต็มที่ แต่บางโตถ้าขึ้นแบบพอพังๆเฮาก็บ่ต้องผสมก็ได้ครับเพราะต้องเบิ่งรอบอีกจักยี่สิบมื้อก่อน ครับ ถ้าฮอดรอบยี่สิบมื้อเพิ่นขึ้นแสดงการเป็นสัดแบบเต็มที่นั่นเฮาก็จะสมเลยรอบที่สองนะครับแต่กรณีสัตว์บางโตที่คลอดลูกมา ครับขึ้นรอบแรกถ้าขึ้นเต็มที่ชัดเจนก็เฮาก็ทำการผสมได้ ว่าจะสมเทียมหรือผสม พอพันธุ์ก็แล้วแต่ความสะดวกของ แต่ละ ท่านแต่ละเกษตรกร
ยับไปเรียน
เอาสอดพอ อืมเอาสอดเลยครับโอเคครับ อ่ะ นั่นแหละครับเว้าให้ฟังแหน่เว้าให้พี่น้องฟังแหน่ว่า อาการเป็นสัดของตัวนี้เพิ่นเป็นจั่งใด พอ
ฮะ
เพิ่นแสดงอาการเป็นสัดแบบตัวนี้ล่ะที่พอเห็นน่ะเป็นจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่
มันก็
เริ่มแรก
เริ่มแรกนะบ่
ครับผม
มันก็ไอ้ ขึ้นนี่ละ
ขึ้นแบบใดอาการเพิ่นนั่นเปลี่ยน
อาการเพิ่นก็โค้มลูกโค้มมันนี่ละ
เปลี่ยนพฤติกรรมบ่ตอนแรกมีน้ำเมือกหรือยัง
เออเพื่อนคือกัน มีตอนแรกบ่ทันได้มี
ครับตอนแรกท่านมี
ขึ้นมาประมาณโค้มไปสามสี่เที่ยก็มีเริ่มมีแล้วบาดนี้นะ
ครับเพิ่นเริ่มจะตั้งแต่จักโมงแต่ตอนใด
แต่เจ็ดโมง
ก็แต่เจ็ดโมงจะจะโคมแล้วแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าบ่ทันได้มีเมือกเนาะ
บ่
เริ่มมีเมือกแต่จักโมง
ประมาณประมาณสองโมงนี่แหละ
เพิ่นฮ้องบ่
บ่กินยาเลย
ฮ้องมีฮ้องมีหยังบ่
มีมีห้องก็บ่กินยา
อยากโคมตื่นเนาะ
ครับ
ครับนั่นแหละครับพี่น้องเกษตรกรเฮานี่แหละเซียนเลี้ยงงัวต้องรู้จักเข้าใจธรรมชาติของสัตว์แต่ละตัวนะครับเด้อ สัตว์บางตัวเขาก็พฤติกรรมแต่ละสัตว์แต่ละตัวจะบ่คือกัน
มันบ่คือกันเนาะ
แต่กรณีสัตว์ตัวนี้น่ะ เพิ่นได้อยู่จักลูกแหละ
ลูกเดียว
ลูกแรกครับเป็นคือกันแบบเดียวกันเนาะ
เป็นขี้เดียจ
ครับเป็นสัตว์แสดงอาการแบบชัดเจนอยู่ครับขึ้นห้องเคาะขึ้นโคมตัวอื่น ครับ อวัยวะเพศบวมมีน้ำเมือกใสครับหลักๆสองอย่างแต่ องค์ประกอบที่เพิ่นเพิ่มขึ้นมาคือเพิ่นสัตว์แสดงอาการคือ เราสามารถที่จะ เบิ่งได้ครับ เพื่อให้พี่น้องเข้าใจธรรมชาติของสัตว์แต่ละตัวครับแต่บางตัวก็เป็นสัตว์เงียบ แต่เคสตัวนี้
แต่เก่ามันก็เป็นสัตว์เงียบอยู่มันขึ้นแห้งแต่เก่าก็บ่ฮ้อง
แต่แต่ลูกก้อน
แต่มื้อนี้มันฮ้อง
ลูกก้อนบ่ฮ้องบ่
ฮ้องคือกัน
เพิ่นคือเปลี่ยนพฤติกรรม
เออ จับ
กับเพิ่นนะกับเพิ่น
สามเที่ยวผมได้ผมลูกแรกผมผสมเลย มันขึ้นสามเที่ยวจะได้ผสม
ครับกะที่
อันนี้สองเที่ยวเพราะเป็นแม่เก่า
ครับแต่ว่าหลักๆมันก็ว่าอวัยวะเพศบวมมีน้ำเมือกใสนั่นแหละครับก็ชัดเจนถือว่าเฮา เข้าใจธรรมชาติของเพิ่นอยู่ครับนั่นแหละครับสำคัญที่สุดเด้อครับเด้อพี่น้องเฮาเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว การผสมพันธุ์นี่ เวลาสำคัญที่สุดและการการจับสัตว์นี่สำคัญที่สุดครับถ้าเฮาจับสัตว์บ่ได้ เฮา
จับสัตว์บ่ได้ก็บ่ได้
เฮาแนมบ่ได้มันก็ ส่งผล ต่อการผสมพันธุ์อัตราการผสมติดก็ต่ำเพราะว่ามันต้องใช้อาศัยเวลาเป็นสิ่งสำคัญในการผสมครับ บ่แม่นว่าจะเห็น เวลา จะสมไปทั่วเฮาบ่มีประวัติเวลาการผสมเฮาก็ ทำให้อัตราการผสมติดต่ำครับฉะนั้น การจับสัตว์ ของเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องนี่เฮาต้องจับสัตว์ให้ได้เด้อครับเด้อต้องต้องเข้าใจธรรมชาติ แสดงว่าเฮาเป็นเซียนแล้วนี่ครับเซียนหมายความว่าเฮารู้ครับ รู้แล้วเข้าใจสัตว์ตัวนี้แล้วครับ โอเคพี่น้องเกษตรกรเฮาจะต้องเป็นเซียนครับเรียนรู้ไปนำกัน ครับ หลักๆบวมมีน้ำเมือกใส อวัยวะเพศเพิ่นนี่บวมนี่ครับนี่ เริ่มเริ่มเริ่มจะเหี่ยวเขาแล้วว่ามื้อเช้านี่โยดคักบ่พอ
โอ้โยดครับ
นั่นแหละครับช่วงปลายของการเป็นสัตว์น้ำเมือกใสครับ
อันนี้มัน
หลักฐาน
กำลังออกมาว่างสองโมงกว่านี่มันลง
ครับหลักหลักฐานชัดเจนอยู่ครับขึ้นชัดเจนอยู่
เริ่มลง
โอเค เดี๋ยวจะทำการผสมเทียมให้ ครับผม อ่าพ่อแม่พี่น้องเฮาเกษตรกรเด้อ เรียนรู้ไปนำกัน